เลดเดอร์แปลงโซนิกอย่าไปจับดีกว่านะเดี๋ยวบาดทะยักแตกตายนี่แหละครับความสุขของผู้ชายการหาวัตถุดิบไปใส่รถของเขา อีกสิ่งหนึ่งที่เรายังตามหาเลยนะครับก็คือนี่ ไม่ใช่รถ2ทีไม่ใช่ช่องพี่เบสิก <laughs> นี่โช้ค เดี๋ยวเราจะไปหาโช้คโซนิกกันคือที่ผมต้องหาโช้คโซนิกเพราะว่าถ้าใครจำได้คลิปก่อนเนี่ยผมไปใส่ปั๊ม4 pot แล้วทีนี้ปุ๊บตัวปั๊มมันพังนะครับพอมันพัง เราก็ต้องใส่ปั๊มเดิมซึ่งไอ้ปั๊ม4 pot ที่ผมใส่เนี่ยคือมันได้เจียโช้คด้วยนะครับพอเจียโช้คเสร็จปุ๊บแล้วกลับมาใส่ปั๊มเดิมมันเลยทำให้ต้องลองแหวน นะฮะเดี๋ยวเราจะถามคนแถวนี้ดีกว่านะครับว่าโช้คหามาจากไหนขอโทษนะครับแกนโช้คนี่ อยู่ตรงไหนนะ อ๋อด้านในใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับขอบคุณครับอยู่ด้านในทางซ้ายนะครับจากที่ เขาได้บอกมานะ เอานอนชิบหาย ฮะ
หาว่าทำครัวแหละ
ง่วงนอน ที่นี่คือเชียงกงเดี๋ยวเราจะมาทำการหาวัตถุดิบที่นี่กันตอนนี้ผมก็ <laughs> สบายใจไม่ได้ถือกล้องเองมุมมองเหมือนกับว่าผมจะพาท่านผู้ชมมาหาวัตถุดิบจริงๆเลยนะสิ่งที่เราจะมาเอาในวันนี้คือแผงคอ เยี่ยวกันปวดเยี่ยว โอ้โหที่จอดจะมี รังนกอยู่นี่ห้องน้ำยุบพุ่นมาครับ อ๋อครับผมเดี๋ยวผมขอเยี่ยวกันแล้วกัน ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำ อย่านะอย่ามีคนเปิดประตูเข้ามานะไอสัตว์ต่อยแม่ง เฮ้ยซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าเสี่ยงโชค
3,000เลยนะเบิ่ง ยังอาจจะ ยังอาจจะว่า
สี่ อันเนี้ยขายแยกใบบ่
อันนี้แล้วก็นี่ ตัวกันมา
ครับผม
เมามาเนาะ
ถึงได้แม่สาธุ โอ้ เห็นจานอย่างนี้แล้วหิวข้าวเลย เอาไหมครับท่านผู้ชมครับเอาไปใส่บอกจอไหมจานใหญ่ๆอย่างนี้ ไม่เอาใช่ไหมครับดีแล้วครับผมจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ซื้อ เดี๋ยวเราไปเดินตากแดดกันดีกว่านะ โอ้โหดูทางเดิน ทางเดินเอาสายไฟปูไปทางเดิน ทำไมไปหาอาจารย์อยู่ในนั้น บรรยากาศนี่แบบมันเหมือน ช่องหนึ่งที่เขาชอบไปเชียงกงอ่ะที่ขับรถสองจังหวะเพียงแต่ เราไม่มีสาวขาวๆมาเดินข้างๆเหมือนช่องพี่เบ
น้องต่ายจะเป็นคนพี่ใช่ไหมคะ ไม่เหรอ ทำไมไม่อ่ะ
ได้นะเนี่ย
ได้เลย ได้อ๋อไม่ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว
เอาถังไหมเอาถังไปใส่บูชิดไหม ถังสักอันไปใส่บูชิดนี่ต้องมันต้องถังแบนๆอย่างเงี้ย แจ่มเลยอย่าไปจับดีกว่านะเดี๋ยวบาดทะยักแตกตายโอ้ แนวนี้ก็สนไหมอยากดูไหมอยากดูผมขี่แนวนี้ไหมอยากดูกด10นะครับอยากดูกด10เดี๋ยวท่านผู้ชม นี่ รถอะไรวะเนี่ยทำไมมีโชคอยู่ตรงโค้งด้วยวะ โคตรเท่คุณเอื้อ 10A ครับคุณหาอะไรอยู่
ตอนนี้ผมกำลังหาดุมล้อหน้าครับผม
ยังไม่เจออีกเลย
เจอแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเราวางไว้อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวยังไงผมจะไปเลือกดูอีกทีว่าอันไหนที่
วางไว้ข้างหน้าเดินไปปุ๊บหาย เฮ้ยอะไรล่ะ
เฮ้ยเออ
เฮ้ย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  เฮ้ย
นี่แหละ
เฮ้ยแม่งต้นไม้โคตรสวยเลยเฮ้ยมาร์คลองยกขึ้นดิเฮ้ยไอ้มาร์คยกล้อป่ะ ท่านผู้ชมอยากเห็นผมยกล้อไหมครับ โอ้ยเหี้ยร้อน ร้อนเหี้ยร้อนร้อน
เฮ้ยมานี่ก็อีกอันนี่
โบกเวกโวยวายยังเลย นี่แหละครับความสุขของผู้ชาย การหาวัตถุดิบไปใส่รถของเขา
เยี่ยมนะ
เขาต้องตากแดดตากลม เพื่อที่จะได้ของที่เขาต้องการอู้หัวเถิก นี่มันเวฟหัวเถิกนี่ ว้าว ประกับยุค90สุดไปเลย ที่จริงนี่เวฟหัวเถิกนี่ผมอยากได้มากนะเพราะว่าตอนม.ปลายเนี่ยผมมีความหลังกับรถคันนี้เยอะมากช่วงนั้นเนี่ยคือแบบขี่ไปข้ามจังหวัดไปร้อยเอ็ดไปกาฬสินธุ์ขี่ไปดูหนังขี่ไปนู่นขี่ไปนี่ หรือแม้กระทั่งขี่ไป ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาซื้อแน่นอนแต่ผมจะซื้อสีเทาคนแถวนี้นี่มองผมหมดแล้วเพราะว่าผมคุยคนเดียวนะ <coughs> ไอ้จ่ายตังค์อยู่ใส่เนี่ย
ใจนะผมเหรอครับ200ครับ
200 บาท
แม่นบนล่าง200รถแม่งกับไปแป้งโอ้ยตัวนั้นบ่มัดก็ได้มันบ่
อันขอโทษนะครับมีถุงใส่บาท อ๋อจังสีเตโอเคครับได้ครับได้ครับ เองก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำสีแล้วก็ เอาไปทำเป็นสีดำกันเอาไปล้างแล้วก็ทำเป็นสีดำ นี่ครับท่านผู้ชมครับได้กระบอกแล้ว ดำปิ๊ดปีดูรถตำรวจ ไทเกอร์ รถจีนนะครับพอบริษัทในไทยเจ๊งก็ เป็นอย่างนี้แหละอะไรไม่มี เดี๋ยวล้างมือก่อนนะครับมือดำหมดแล้วเหนียวเหนอะหนะเลยทีเดียวมาครั้งก่อนมันผมเห็นโซนิกคันนึงเครื่อง เลดเดอร์อยู่แถวนี้นะครับสงสัย น่าจะขายไปแล้ว โคตรเท่ โอ้นี่ไงครับมันยังอยู่ แต่ดูพอดูชัดเรามันน่าจะเป็น เลดเดอร์แปลงโซนิกมากกว่านะครับดูจากโครง นี่มันโครงเลดเดอร์ชัดโครงเลดเดอร์แปลงโซนิก oil cooler เลดเดอร์ระบายอากาศด้วย oil cooler นะครับ ดูสังเกตดูว่าเขาจะไม่มีไม่ทุยพูดเลยว่าเขาจะไม่มีหม้อน้ำ ตัวนี้ผมดูไม่เป็นนะครับว่า เครื่อง125หรือ150แต่เครื่องมันใหญ่ใช้ได้เลยนะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นเสื้อลมนะครับมันเลยทำให้ดูรู้สึกมันใหญ่ ดูดิ ฝั่งจานคลัตช์นี่ใหญ่พอๆกับเครื่อง250เลยนะผมว่า
Middelvinger naar al je broeders en vaders.
หิวเหลือเกิน โอ้นั่นไงรถขายไอติม อ้าวชนกูเลย ขี่รถชนกูเลย เอาไอติมหน่อยครับ ไม่ใส่ถั่วครับใส่แต่ข้าวเหนียวครับใส่เป็นแก้ว พักกินไอติมก่อนครับร้อนมาก พอเราหาอะไรเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกลับประเทศสารคามกัน